สวัสดีครับมาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการแก้ปัญหากล้องถ่ายรูปมัน error นะครับแต่มือถือที่ผมใช้เนี่ยเป็น Y9 2019 นะครับ ผมเจอปัญหาเวลาเอาไปถ่ายกล้องถ่ายรูปเนี่ยบางทีส่วนใหญ่เป็นถ่ายวิดีโอจะเจอบ่อยก็คือ error นะครับตอนแรกผมลองเปิดปิดใหม่ reboot เครื่องก็ไม่หายนะครับ reboot restart เครื่องเนี่ยก็ไม่หาย ผมก็เลย ตอนแรกว่าจะลอง Factory Reset แล้วแต่ขี้เกียจมานั่ง อะไรนะ มันวุ่นวายนะครับข้อมูลมันจะลบมันต้องมาจำลองข้อมูลนะครับผมก็เลยลองอันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็หายก็คือ มาที่การตั้งค่าตรงนี้นะครับการตั้งค่า แล้วก็เลือกมาที่แอป นะครับเลื่อนลงมานะครับมาที่แอป ปั๊บเข้ามา เลือกตรงแอปอีกหนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เลือกตรงกล้องถ่ายรูป แล้วก็เลือกที่เก็บข้อมูลนะครับที่เก็บข้อมูล ตรง cache นี่ครับกดล้าง cache รอสักพักหนึ่งนะครับปั๊บ เรียบร้อยนะครับ แล้วก็กลับไปที่แอปกล้องถ่ายรูปนะครับก็ถ่ายวิดีโอดูก็ปกตินะครับตอนนี้ก็ไม่มีปัญหาแล้วนะครับว่ามันจะ error ครับกดเข้ามาก็ถ่ายได้ปกตินะครับ ถ่ายวิดีโอก็ปกติไม่ error นะครับ ก็ลองไป แก้ปัญหาได้นะครับตัวนี้เป็น Y9 ย้ำไหมครับตัวนี้เป็น Y9 2019 นะเพราะถ้าใครเป็นรุ่นอื่นเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับลองไปดูหาวิธี ลองไปทำดูได้ถ้าเกิดเจอปัญหานี้นะครับแต่ก็ไม่ยืนยันนะว่าแต่ละคนอาจจะเจอปัญหาไม่เหมือนกันนะครับแต่ผมเจอวันนี้ปุ๊บแล้วผมทำแล้วมัน หายนะครับก็เลยมาบอกเล่าสู่กันฟัง ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงลาไปแค่นี้นะครับถ้าอย่าลืมนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel และแฟนเพจจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสวัสดีครับ